จะเที่ยวกับเพื่อนหรือครอบครัวทั้งทีก็อยากให้ลองรถ PPV ที่ขับสนุกนั่งสบายแถมเครื่องไม่อืด ก็อยากให้ลองเครื่อง 3.0 ค่ะ Isuzu Mu X 3.0 Ultimate 4 Wheel Drive และ Isuzu Mu X 3.0 Phantom Collection ค่ะ ตัวท็อปรุ่นพิเศษ สีพิเศษกับ Isuzu Mu X Phantom Collection ปี 2023 รถมือเดียว เลขไมล์เพียงแค่ 46,000 กิโลเมตรค่ะ ได้สีเทาโอเพดหรือสีเทาเรนโบว์ดูสวยเท่และสปอร์ต ตัดกับล้อแม็กเดิมสีดำจากโรงงาน ด้านท้ายจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 6 จุดเปิดปิดแบบไฟฟ้า ส่วนภายในจะได้เบาะหนังเดิมสีดำตัดด้ายเทา ปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยเป็น multifunction มี Paddle Shift Adaptive Cruise Control จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ auto brake hold และเบรกมือไฟฟ้า ราคาพิเศษ 149,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 17,000 บาทค่ะ ตัวท็อปสีขาว Isuzu Mu X 3.0 Ultimate 4 Wheel Drive เลขไมล์แค่ 58,000 คันนี้สภาพสวยมาก รถมือเดียวด้วยค่ะ ออปชั่นครบบอดี้สวยพร้อมล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ภายในเป็นสีทูโทนเดิมจากโรงงาน คอนโซลตัวรถสีดำตัดกับเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม และได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ พร้อมจอทัชสกรีน คันนี้ราคาเลขสวยเพียงแค่ 999,000 บาท ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 16,700 บาทค่ะ อยากเที่ยวทั้งทีก็อยากได้ความสบายใจใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นาน 2 ปีหรือ 20,000 กิโล เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อหรือกอไมล์มีใบเซอร์การันตีให้ค่ะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนตัดสินใจได้ที่ Autovilla สาขาศรีนครินทร์หรือสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้เลยค่ะ